อ่ะ กลับมากันแล้วนะฮะเมื่อกี้ด้วยความที่อาจจะพูดยาวหน่อยเนาะอาจจะทำให้วันสองวรรณคดีเนี่ยจบไม่ได้ภายในคลิปเดียวนะผมก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนื่องจากว่า มันไม่มีน้ำให้กินแล้วปากมันแห้งอะแกมันเหนื่อยอะ แต่ว่าเราพร้อมแล้ว energy พร้อมทุกอย่างพร้อมเริ่มมา เอาไป เป็นเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนะฮะขอเล่าเรื่องในการในเมื่อไม่มีสรุปให้ทุกคนนะฮะเราก็จะขอยืมนะคะท่านไฟล์ของท่าน ครูเสกสรรนะครับผมมาอธิบายเพื่อความเข้าใจรายละเอียดง่ายขึ้นต่อทุกคนนะครับผมอ่ะ แปลชื่อเรื่องก่อนเลยนะครับผมคำว่าไตรภูมิพระร่วงเนี่ยหรือเตภูมิกถาหรือไตรภูมิกถาเนี่ยเป็นชื่อเดียวกันนะครับผมคำว่าไตรแปลว่า3นะครับผมคำว่าภูมิคือภพภูมิ คือภพภูมิอ่ะมันมีกี่ภพภูมิล่ะ พระร่วงก็คือเป็นชื่อกษัตริย์คิงนะครับผมในสมัยของสุโขทัย ก็คือราชวงศ์พระร่วงนั่นเอง กษัตริย์ในสมัยของสุโขทัยนะครับผมจะเป็นราชวงศ์พระร่วงนะครับผมอ่ะ ซึ่ง เรื่องนี้นะครับผมผู้แต่งก็คือพระมหาธรรมราชาที่1นะครับผมหรือว่าพญาลิไทยนะครับผมที่มาของเรื่องก็มีการรวบรวมเกี่ยวกับรวบรวมพระไตรปิฎกต่างๆนะครับมาซึ่งเรื่องไตรภูมิพระร่วงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าแบบ เรื่องแบบคนการทำความดีได้ดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าโลกที่เป็นไงโลกที่แบบที่ไม่ใช่โลกเราเป็นโลกเป็นรูปกามภูมิรูปประภูมิเป็นโลกต่างๆนะครับผม เนาะ อ่ะ ศัพท์ที่คนรู้ก็รู้ไปนิดนึงนะครับคำว่าวัฏฏะสงสารหรือสงสารวัฏนะครับผมแปลว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนาะคำว่านิพพานหมายถึงว่าคนอื่นที่นับถือศาสนาอื่นอาจจะไม่รู้นะครับผมคำว่านิพพานหมายความว่าการที่แบบเราตายแบบที่ว่าตายแบบ คือตายแบบไม่มีกิเลสคำว่ากิเลสคือกิเลสคือแบบสิ่งที่เราอยากได้เช่น iPhone แบบเราอยากได้เพราะเราแบบอยากได้เราไม่ได้อยากได้เพราะความจำเป็นแบบ 100% อ่ะแกเข้าใจปะอันนี้คือการที่เรานิพพานได้นะครับผมอันนี้ก็ไม่เป็นไรอันนี้ข้ามเนาะ อ่ะโดยที่คำว่าไตรภูมินะครับผมหมายถึงว่าโลกทั้ง3นะครับผมไตรภูมิหมายถึงโลกทั้ง3หมายถึงว่าโลกที่สัตว์ที่เวียนว่ายตายเกิดเป็นปกติจนเข้าสู่พระนิพพานได้แก่รูปของโลกของกามภูมิรูปประภูมิแล้วก็อรูปประภูมิ นะครับผมจะไม่ใช่โลกนาคโลกมนุษย์โลกสวรรค์ไม่ใช่นะผิดนะตามหลักในเรื่องนี้ก็คือต้องเป็น กามภูมิรูปประภูมิแล้วก็อุรูปประภูมินะครับผมอันนี้ก็จะเป็นชั้นต่างๆเนาะว่าอุรูปประภูมิรูปภูมิจะมีชั้นอะไรบ้างมีกี่ชั้นใครอยู่บ้างซึ่งก็ไม่อยู่นะครับผม ต่อไป เราเรียนเรื่องไตรภูมิพระร่วงตอนมนุษยภูมิเนาะก็คือตอนมนุษยภูมิเนี่ยตอนนี้ตอนที่มันเกี่ยวกับมนุษย์ ก็คือมนุษยภูมิเนี่ยเป็นดินแดนที่มนุษย์อาศัยอยู่คำว่าไตรภูมิพระร่วงเนี่ยเราจะพูดถึงอะไรพูดถึงดินแดนทุกดินแดนเลยดินแดนสวรรค์มีกี่ชั้นมีนู่นนี่นั่นทุกอย่างพูดทุกอย่างหมดเลย แต่ว่า พอมาเป็นอันนี้แล้วอะครับเราจะพูดในส่วนของ เราจะพูดแค่หรือเราจะเรียนในแค่ของมนุษยภูมิก็คือโลกของมนุษย์นะครับผมโดยที่โลกของมนุษย์น่ะเราอะ เป็นในส่วนหนึ่งของกามภูมิเนาะก็คือในส่วนของสุคติภูมิเนี่ยซึ่งเป็นที่อยู่ของมนุษย์แบ่งออกเป็นทั้งหมด4ทวีปเนาะก็จะมี4ทวีปแต่มันข้อสอบความจำคิดว่าไม่ออกนะ อะไรประมาณนี้เองก็จะเป็นแผนที่แบบแบบแผนที่4ดินแดนอะไรประมาณนั้นเนาะ อ่ะ อันเนี้ยออกข้ออัตนัยอ๋อขอโทษครับทุกคนขอโทษสังคม อ่ะตอนมนุษยภูมิกำเนิดมนุษย์อันเนี้ยจะออกในเรื่องของ จะออกในข้อของอัตนัยแต่ว่าเดี๋ยวพาเขียนแต่ว่าน่าจะออกในข้อปรนัยด้วยเนื่องจากว่าไอ้เรื่องไตรภูมิพระร่วงอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรให้ออกอ่ะคือเหมือนกับว่ามันน่าจะเป็นถ้าออกก็น่าจะเป็นข้อสอบวิเคราะห์ที่ใครๆก็ตอบได้ว่าแบบทำดีได้ดีต้องทำยังไงยกตัวอย่างสถานการณ์อะไรพวกนั้นก็คิดว่าทุกคนน่าจะตอบได้หรือไม่ก็วิเคราะห์สถานการณ์อาจจะวิเคราะห์ยากนิดนึงเนาะ ซึ่งลำดับการเจริญเติบโตในครรภ์มันมีทั้งหมด5ขั้นตอนนะครับผมได้แก่ กัลละอัมพุทธะเปสิตมัคคณะเบญจ สาขาหูตนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็น เป็นข้อสอบ อัตนัยนะครับผมแล้วก็อยู่ในปรนัยด้วยนะครับผมก็คือจะเป็น5ขั้นตอนนี้นะครับมาดูกันว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรที่โดดเด่นบ้าง ทำไมเราไม่กลับมาของเราล่ะ เอานี้ไปเลยก็ได้เพราะยังไงของเราก็เอามาจากของครูอยู่ดี ลำดับการเจริญเติบโตในครรภ์ขั้นที่1นะครับผมหรือเรียกว่าการละนะครับผม มันเป็นขั้นแรกในการก่อตัวลูกอ่อนในครรภ์นะครับผม ในขณะนี้ลูกอ่อนของเราเนี่ยมีขนาดที่ ลูกอ่อนของเราเนี่ยมีขนาดเปรียบเทียบกับหยาดน้ำมันที่ติดมากับปลายขนแกะ เป็นไงหยาดน้ำมันติดมากับปลายขนแกะก็คือเหมือนกับว่ามีลักษณะที่เป็นไงเล็กมากๆน้อยมากๆแค่นิดเดียวนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่ากันละนะครับผม ต่อไปอัมพุทธะ อัมพุทธะเนี่ยเป็นการขั้นที่2นะครับผมเปรียบเทียบได้ดั่งก้อนน้ำล้างเนื้อ ต่อไปเปสิตนะครับผมมีลักษณะที่เป็นข้นนะครับผมเปรียบเทียบดั่งตะกั่วที่เชื่อมอยู่ในหม้อ ต่อไปมัคคณะเป็นขั้นของการพัฒนามีลักษณะแข็งเป็นก้อนเห็นไหม เปรียบเทียบดังไข่ไก่เห็นไหมเนี่ย เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเริ่มเป็นก้อนแล้ว ต่อไปขั้นที่5เบญจสาขาหูดนะครับผมเป็นขั้นที่5ของการพัฒนามีลักษณะเป็นตุ่มออกมา5แห่งเหมือนหูดซึ่งประกอบไปด้วยเนี่ยเห็นปะก็คือตอนแรกอ่ะ สรุปให้ดีนะมือ2อันเท้า2อันแล้วก็หัวอันหนึ่ง ซึ่ง พอมันเป็นกันละถูกปะมนุษย์อะหรือว่าทารกในครรภ์อะในความเชื่อเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะเริ่มกำเนิดเกิดมาแบบเหมือนกับว่าเป็นแบบเป็นน้ำเล็กๆแหละก็คือเหมือนกับว่าเกิดมาจากอะไรการผสม ไม่ใช่ เกิดมาจากการที่เหมือนกับว่าแบบ ก็คือเหมือนกับว่าลูกคือระยะแรกคือลูกอ่อนในครรภ์ที่แบบเป็นเหมือนกับหยดน้ำเล็กๆเนาะอันพอมาอันที่สองเนี่ยก็เริ่มเป็นก้อนน้ำละคือตอนแรกเป็นหยดน้ำเล็กๆถูกปะต่อมาพอมันเริ่มโตเริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มนานขึ้นไปก็เริ่มเป็นก้อนเริ่มเป็นก้อนน้ำก็เริ่มเป็นก้อนน้ำที่แบบยังเหลวๆยังไม่ของเหลวอยู่อะยังไม่ของเหลวอยู่ พอมาขั้นตอนที่3เนี่ยเป็นไงเปรียบเหมือนแบบเริ่มเป็นตะกั่วละเริ่มเป็นเหมือนกับว่าเริ่มเป็นก้อนที่มันแบบอยู่ในหม้อละก็คือเหมือนกับเปรียบได้เหมือนแบบต้น อะไรวะ ตะกั่วที่มันอยู่ในหม้ออะฉันพูดอธิบายไม่ถูกอะตะกั่วอะ ที่แบบมันจะเดือดๆข้างๆป่ะแก พอมาขั้นตอนนี้ก็เริ่มเป็นกลมๆแล้ว เริ่มเป็นกลมๆแล้วเริ่มเป็นกลมปุ๊บก็เลยกลายมาเป็นเนี่ยมีหัวมีแขนมีขา กลายเป็นเด็ก อันนี้ก็เป็นการเจริญเติบโตในครรภ์ของมารดา ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีแค่นี้แหละ เนี่ย มันก็มีแค่นี้แหละสำหรับการเจริญเติบโตอะ ซึ่งออกในข้ออัตนัยแล้วนะ ย้ำเดี๋ยวพาเขียน อ่ะงั้นเรามาแปลบทประพันธ์เลยมีแค่5บทประพันธ์หลักนะครับผมแล้วก็จบแล้วเรื่องนี้แล้วเราก็จะพาทำโจทย์ต่อเลยเนาะพา ทำโจทย์ทั้งที่ยังไม่ได้เฉลยด้วยทำไปพร้อมกันสุดๆวิเคราะห์สุดๆก็ถ้าสมมติว่ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะฮะหรือจะเอาไปอีกคลิปนึงดี อีกคลิปนึงแล้วกันเนาะให้เฉลยก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันจะหน้าแตกเอานะฮะ <laughs> อ่ะไป บทประพันธ์ที่สำคัญในวรรณคดีเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะครับผมก็จะมี5บทประพันธ์นะครับผม5บทประพันธ์เนาะ ที่สำคัญนะ อ่ะไปดูนี่ก่อน จุดมุ่งหมายนะครับผมจุดมุ่งหมายของเรื่องเนี่ยคือคำว่าควรอิ่มสงสารแลนะครับผมหมายความว่าควรพอเถอะกับการเวียนว่ายตายเกิดให้ทำแต่สิ่งดีๆเยอะๆการเกิดเป็นมนุษย์มันลำบากดังนั้นเราจึงควรทำความดีให้สมกับเป็นไงที่เราเกิดมาอันนี้คือจุดมุ่งหมายของเรื่องเนาะก็คือเรื่องไตรภูมิพระร่วงอย่างที่ปื้มเล่าให้ฟังนะครับเป็นการสะท้อน ให้เห็นว่าเนี่ยถ้าสมมติว่าคนทำดีก็จะได้เป็นไงอยู่ในโลกของโลกที่เป็นไงโลกที่สูงขึ้นโลกที่เป็นโลกเทวดาแต่สมมติว่าคนที่ทำไม่ดีก็จะอยู่ในโลกของโลกมนุษย์หรือว่าต้องมากลับมาเวียนว่ายตายเกิดซึ่งก็การเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็คือการที่มันเป็นทุกข์เนาะซึ่งก็มีการเอาเรื่องเนี้ยมาแต่งหรือว่าใช้ในช่วงของสมัยของสุโขทัยเพื่อที่ว่าให้คนเนี่ยทำแต่ความดีเนาะ อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องแต่งนะเป็นเรื่องที่ท่านแบบจินตนาการขึ้นมานะครับผม อ่ะมาดูอันนี้จ้า เบื้องหลังกุมาร นั้นตอนหลังท้องแม่แลนั่งยองอยู่ในท้องแม่แลกำมือทั้งสองคู่ต่อหัวเข่าทั้งสองเอาไว้เหนือหัวเข่าเมื่อนั่งอยู่นั้น ดังนั้น เลือดแลน้ำเหลืองย้อยลงเต็มตน ยะหยดทุกเมื่อแล ดุจดั่งลิงเมื่อฝนตก แลนั่งกำมือซาวเจาอยู่ในโพรงไม้นั่นแล ในท้องแม่นั้นร้องนักหนา ดุจดังเราเอาใบตองเข้าเจาะตน แลต้มในหม้อนั้นไซร้ คืออันเนี้ยมันเป็นการเปรียบเทียบให้เราเห็นด้วยนะว่าแบบเหมือนกับว่าเนี่ยในช่วงที่เป็นไงเด็กอยู่ในท้องอ่ะแม่ทรมานไหมแม่แบบทรมานมากแต่ว่าเด็กแบบเหมือนกับเป็นไง เด็กก็คือเหมือนกับว่ายังแบบยังอยู่ในนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยแม่จะเจ็บหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งบทพันธ์เนี่ยก็คือมีคำว่าดุจดั่งเป็นการใช้อุปมาเนาะสะท้อนให้เห็นถึงภาพของทารกในครรภ์นะครับผมว่าแบบมันเป็นยังไงอยู่ยังไงแล้วเป็นไงแม่เป็นยังไงอะไรประมาณนั้นเนาะ ต่อไปแลกุมารนั้นเจ็บเนื้อเจ็บตนดังคนอันท่านขังไว้ให้อันแคบให้อันคับแคบนักหนาแค้นเนื้อแค้นใจแลเดือด เนื้อเดือดใจมันต้องเป็นเดือดเนื้อร้อนใจปะเดือดใจ หนักหนาเหยียดตีนมือบ่มิได้ดังท่านเอาไว้ใส่ที่ครับ ให้หนึ่งสำนวนโบราณเนาะคำว่าแค้นเนื้อแค้นใจเนี่ยเป็นสำนวนโบราณ แล้วก็มีการใช้อุปมาคำว่าดั่ง ไปต่อคนผู้ใดจากนรกมาเกิดเนี่ยเห็นไหมคนไหนที่แบบมาจากนรกเนี่ยก็คือเมื่อคลอดออกมาเนี่ยเป็นไงตนเนี่ยจะมีเป็นไงความที่เป็นค่อนข้างที่จะร้อนเหมือนในตอนที่พอแม่ที่แบบเหมือนกับว่า เนาะน่าจะประมาณนั้นก็คือแบบว่าคนที่เกิดมาจากนรกเนี่ยก็คือจะเป็นไงพอเวลาที่อยู่ในท้องแม่ก็จะมีแบบความร้อนเนาะ แต่สมมติว่าคนที่มาจากสวรรค์เนี่ยจะเมื่อคลอดออกมาในกุมารนั้นจะมีเนื้อที่ค่อนข้างเย็นเย็นเนื้อเย็นใจเมื่ออยู่ในท้องแม่นั้นก็จะอยู่เป็นสุขสำราญบานใจแต่ว่าคนที่เกิดจากนรกเป็นไงตอนอยู่ในท้องแม่เป็นไงโอ้โหลำบากมากนะฮะ ซึ่งคุณค่าด้านวรรณศิลป์เนี่ยนะครับผมที่ปรากฏเนาะก็จะมีในเรื่องของการซ้ำคำคำว่าเย็นเนื้อเย็นใจนะครับผมแล้วก็จะมีความคล้องจองที่ว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะคุณค่าด้านสังคมก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เห็นปะเขาให้เห็นว่าเอ้ย ถ้าคนที่เป็นไง เกิดมาเป็นอะไรไม่ใช่เกิดมาถ้าคนไหนที่มาจากนรกเนาะก็จะอยู่เป็นไงก็จะมีความทรมานถ้าสมมติว่าคนไหนที่มาจากสวรรค์ก็จะมีความสบายนั่นเอง ต่อไป สิ่งอาหารนั้นแม่กินเข้าไปในท้องแม่ไหม้และย่อยลงด้วยอำนาจแห่งธาตุไฟอันร้อนนั้นส่วนตัวกุมารนั้นบ่มีไหม้ เพราะเป็นธรรมดาด้วยบุญกุมารนั้นเป็นคนแลจึงให้บ่มีไหม้บ่มีตายเพื่อดังนั้นแลนะครับผมก็คือสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่องบุญบาปแล้วก็เชื่อเรื่องของธาตุของคนนะครับผมว่าถ้าสมมติว่า บุญบาปเนาะเราใช้ติดแล้วเนาะว่าถ้าสมมติว่ามีบุญกุมารมากก็จะเป็นไงก็จะไม่ร้อนนะครับผมแต่สมมติว่าความเชื่อเรื่องธาตุตรงไหนตรงที่ว่า คือด้วยอำนาจแห่งธาตุเห็นไหมนี่เห็นไหม ธาตุไฟอันร้อนนั้นก็คือความเป็นความเชื่อเรื่องธาตุ อ่ะต่อไป คันได้ถึง7 วาน คันตั้งตะกั่วเชื่อมในหม้อ เรียกชื่อว่าเปสิตเห็นไหมก็คือเป็นขั้นของท่านเปสิตเนี่ยนั้นค่อยใหญ่ไปทุกวัน ครั้นถึงวานแข็งเป็นก้อนตั้งไข่เรียกว่าขนาดขนาดค่อยใหญ่ไปทุกวานคำว่าวานเป็นคำโบราณครับเห็นไหม มีการใช้อุปมาเปรียบลักษณะของตัวอ่อนเหมือนไก่ด้วยเนาะ อะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องประมาณนี้ของไตรภูมิพระร่วงนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องหลักภาษาไทยนี้เดี๋ยวก็จะสรุปในนี้อีกทีนึงแล้วก็จะมีสไลด์เสริมให้ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าในส่วนของแบบฝึกหัดครับสวัสดีครับ